สวัสดีครับเจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับคลิปนี้ แนวทางหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 7 ตุลาคม 2563 นะครับ เป็นหวยฮานอยปกตินะครับนะ จริงๆผมก็อยากทำทุกฮานอยนั่นแหละเนาะแต่ว่า ผมไม่ค่อยจะมีเวลา <laughs> ขนาดหวยฮานอยปกติอย่างเดียวเนี่ย นะครับกับหวยไทยหวยลาวเนี่ย ผมยังทำบ้างไม่ทำบ้างเลยนะครับหลายๆท่านทักเข้ามา ทำไมขาดขาดหายนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับนะผมมีงานประจำที่ต้องทำแล้วก็ผมทำของผมคนเดียวนะครับนะผมไม่มีทีมงานนะครับเป็นแอดมินคนเดียว นะครับก็เลยขาดขาดหายบ้างนะครับแต่จะเน้นหนักไปทางหวยไทยนะครับเนาะ เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลตัวเลขนะครับที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลฮานอยย้อนหลังเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเพราะกิติ นะครับไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หากเห็นว่าเป็นประโยชน์หรือหากเห็นว่า น่าสนใจนะครับกับท่านที่ยังไม่เคยเจอไม่เคยเห็นการวิธีการนำเสนอแนวทางตัวเลขนะครับของกิติคนคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ บน YouTube Channel กิติคนคำนวณนะครับถือว่าเป็นการ สนับสนุนการหาข้อมูลอีกช่องทางหนึ่งนะครับนะ ไปดูผลฮานอยเมื่อวานนะครับผลฮานอยปกติเมื่อวาน 965 นะครับนี่คือ3ตัวบน 965 ส่วน2ตัวล่าง 84 นะครับนะเอา 85 สิกิติ เห็นอยู่เป็นเลข 5 84 ได้ไง <laughs> นะมองตัวนี้อยู่นะครับ85 นะครับ ดูผลงานผมสักนิดหนึ่ง 965 เนาะ6เป็นตัวรองอีกแล้วนะครับส่วนข้างล่าง 85 8 เป็นตัวรองโอ้โหไม่งั้นก็รูดบนรูดล่าง เอาตรงๆนะครับมันมีเลขติดเด่นทุกวันนั่นแหละนะ แต่ขั้นตอนสุดท้ายในการจับเลขเด่นของผมนะมันยังไม่นิ่งไม่ใช่ยังไม่นิ่งหรอกมันไม่นิ่งเลยนะครับนะบางวันก็จับถูกบางวันก็จับไม่ถูกเพราะฉะนั้นหากท่านใดมีวิธีการนะครับ ท่านใดที่เป็นนักคำนวณจริงๆนะครับที่ติดตามผมอยู่เนี่ย ถ้าเห็นว่าเลขคาดการณ์ผมมันมีเลขติดเด่นแน่นอนหาวิธีการของท่านนะครับใช้วิธีการของท่านเสริม นะครับเสริมแล้วก็เอาเลข5ตัวนี้ไปต่อยอดแล้วกันนะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยมีเลขติดเด่นทั้ง2ตัวเนาะไม่นับเลข4เนาะเลข4มันอยู่หลักพัน นะครับ วางถูกด้วยนะ ผมวางเลข6กับเลข8บนล่างถูกต้องแต่ว่าเป็นตัวรองนะครับ มันน่าเจ็บใจตรงนี้แหละนะ อย่างที่บอกไว้นะ หากท่านใดมีตัวเลขหรือวิธีการ คำนวณหวยสูตรหวยอยู่ในมือแล้วและเห็นว่าเลขคาดการณ์ผมมันใช้การได้ใช้งานได้ ระดับหนึ่งนะครับก็นำวิธีการของท่านมาคัดแยก นะครับ คัดแยกเอาเลขเด่นเลขดับออกจากกันนะครับท่านก็จะได้ ตัวเลขที่ สวยหรูเลยนะครับ ส่วนข้อมูลในวันนี้นะครับนะส่วนข้อมูลในวันนี้ก็ เลขคาดการณ์5ตัวเช่นเคยนะครับ83920เนาะ ก็จะมีเลข8ที่ติดเด่นเมื่อวานกลับมาอีกครั้งหนึ่ง9ติดหลักร้อยเมื่อวานก็อยู่ในเลขคาดการณ์วันนี้ส่วน320อยู่ในตำแหน่งเด่นนะครับ นะครับตามนี้ มีเลขจากเมื่อวานแค่2ตัวนะครับ8กับ9ส่วนเลข5เลข6ก็ หากท่านใดยังชื่นชอบเลข5เลข6อยู่นะครับก็สามารถนำไปต่อยอดเพิ่มเติมได้ นะครับ ผมจะนำเสนอในแนวทางผมก่อนแล้วกันนะส่วนท่านใดชอบในเลข5ตัวนี้ หรือชอบในวิธีการนำเสนอผมก็สามารถนำไปต่อยอดเพิ่มเติมได้นะครับนะไม่จำเป็นต้อง ตามผมทั้งรุ่นเลยก็ได้นะ ผมนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม3กับ0บนนะครับเด่น0รอง3 9กับ2ล่างเด่น2รอง9นะครับ8เป็นตัวรองอันดับสุดท้ายนะครับส่วน9ก็รองล่างนะครับจากเมื่อวานเด่นนะครับเด่นบนเนี่ยนะ มาที่ชุด2ตัวนะครับผมจะรายงานเรียบเรียงที่ ตัววิ่งก่อนเนาะตัวเด่นก่อน08 03 09 02 00 28 23 29 22 20นะครับ ตามนี้ ส่วนถัดมานะครับเป็นตัวรองนะครับก็จะมีเลข3เนาะ3 9 8 3 8 3 3 3 9 3 2 3 0 9 8 9 3 9 9 9 2 9 0 8 8 8 3 8 9 8 2 8 0ทั้งหมด25ชุดครับจากเลขคาดการณ์5ตัว เนาะ ส่วนตัวสีดำเนี่ยตัวเลขสีดำก็คือ แนวทางเพิ่มเติมนะครับผมนำ เลขดับมาวินคู่กับเลขเด่นเนาะก็จะมี 0 1 0 5 0 4 0 6 0 7 2 1 2 5 2 4 2 6 2 7นะครับตัวเพิ่มเติมนี่ผมไม่กลับนะครับอันนี้แล้วแต่สมาชิกจะนำไปใช้งานยังไง นะ ผมก็จะเน้นให้นะครับ8ชุดเช่นเคยนะครับ 03 02 09นะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมจะตามต่อก็คือเลข5นะครับ05จากเมื่อวานนะครับนี่นะ ใครจะตามเลข6ก็ไม่ว่ากันนะครับอันนี้คือแนวทาง มาที่ เลข2ครับ20กับ02ตัวกลับกันผมก็จะไม่วงแล้วกันถือว่าเข้าใจตรงกันนะครับ29 23 28 แล้วก็ 25 จะ 26 ต่อด้วยก็ได้นะครับนี่คือ8ชุดที่ผมเน้นให้นะครับ ถ้าเชื่อมั่นในเลขวิ่งผมนะ ก็ 0 ก็บน 2 ก็ล่างนะครับแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำเนาะ ทั้ง8ชุดนี่บนล่าง16ชุดนะครับวางทั้งบนทั้งล่างเลยจะเป็น16ชุดกลับด้วยนะครับ กลับด้วยก็จะเป็น32ชุดนะ แต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆเนาะเพิ่มเติม คือเพิ่มความเป็นไปได้ก็25ชุดสีน้ำเงินเลยนะครับนะ ตามนี้ มาที่แนวทาง3ตัวบนนะครับนะ3ตัวบน ผมวินแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามจากเลข5ตัวเนาะก็จะได้10ชุดนะครับ2บรรทัดแรกนี่839 832 830 392 390 920 928 208 203แล้วก็089นะครับผมก็จะเน้นทุกชุดที่มีเลข3กับเลข0เนาะก็จะมี นี่ นะครับ830แล้วก็390แล้วก็203 3ชุดนะครับส่วนบรรทัดที่3คือแนวทางเพิ่มเติมอันดับที่1คือนำเลขดับมาวางหลักร้อยแล้วก็เลขวิ่งบน2ตัววางหลัก10หลักหน่วยตามลำดับก็จะเป็น1 3 0 5 3 0 4 3 0 6 3 0 7 3 0ผมเน้นตัวที่เด่นเมื่อวานนะครับก็คือ5นะ แล้วก็6นะครับ3ตัวผมเน้นให้5ชุดนะครับ ส่วน2บรรทัดสุดท้ายนะครับคือแนวทางเพิ่มเติมอันดับสุดท้าย ผมใช้เลขดับ5ตัวนะครับวินเป็นเลขชุด3ตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามเช่นกันนะครับ1 5 4 1 5 6 1 5 7 5 6 4 5 6 7 4 6 7 4 6 1 6 7 1 6 7 5แล้วก็7 1 4นะครับทั้งหมด10ชุด แนวทาง3ตัวบนนะครับมีทั้งหมด25ชุดเนาะอย่างที่ผมเคยพูดไว้25ชุดนี้ไม่เยอะเนาะ ถ้าเข้า3ตัวโต๊ดสักชุดหนึ่งเนี่ย กำไรอยู่นะครับอันนี้ ในกรณีที่ลงทุนเฉพาะ3ตัวเนาะนะครับแล้วก็ตามเฉพาะ25ชุด นะครับ อันนี้ผมเกริ่นไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะนำไปใช้งาน หรือไม่อันนี้แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่รับฟังอยู่นะครับ ก็หวังว่าแนวทางที่นำเสนอจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อย ส่วนตัวเลข5ตัวผมมีเลขติดเด่นทุกวันนะครับหลายๆท่านที่ตามอยู่ก็น่าจะรู้อยู่นะครับ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับบางวันก็ลงบางวันก็ไม่ลงเนาะ <laughs> กิตติคุณจะเอายังไงเนี่ยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นะ บน Facebook ผมจะแชร์ลิงก์จาก YouTube ไปนะครับนะแชร์ลิงก์จาก YouTube แค่แชร์ลิงก์คลิปจาก YouTube ไปบนเพจ Facebook กิตติ คนคำนวณนะครับส่วน YouTube Channel กิตติ คนคำนวณ TV ผมก็จะเอาวิดีโอนี้ อัพขึ้น YouTube นะครับ บน Facebook ก็ฝาก กดติดตามกดถูกใจเพจ กิตติ คนคำนวณด้วยนะครับนะ ส่วน YouTube Channel กิตติ คนคำนวณฝาก กด Subscribe กดลูกกระดิ่งแล้วก็กดรับแจ้งเตือนข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วท่านผู้ชมทุกท่านจะไม่พลาด ทุกคลิปวิดีโอที่ผม อัพขึ้น YouTube นะครับ หวังว่าจะถูกใจกันกับแนวทางที่ผมนำเสนอนะครับ ผมไม่ได้การันตีนะครับว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าตรงหรือไม่ตรงกับผลหวย นะครับแต่นี่คือแนวทางที่ผมเต็มใจนำเสนอครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีจริงๆ เจอกันคลิปหน้าครับผม